สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีข่าวคราวเรื่องราวของราคาข้าวจะมารายงานให้รับรู้รับทราบกันเลยนะครับว่าจะมีราคาเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคาข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับว่าแต่ละจังหวัดนั้นจะขายราคากันเท่าไหร่นั่นเองครับอันดับแรกก็มาดูกันที่กรุงเทพมหานครนะครับราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตันส่วนต่างก็ยังคงตัวอยู่นะครับกาญจนบุรีก็ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทก็ยังคงตัวเหมือนกันครับฉะเชิงเทราก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทยังคงตัวนะครับชัยนาทก็คือ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทยังคงตัวครับนครนายกก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทยังคงตัวครับนนทบุรีก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทยังคงตัวครับนครปฐมก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทยังคงตัวปทุมธานีก็ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทยังคงตัวเพชรบุรี เจ็ดพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทยังคงตัวลพบุรีก็คือ เจ็ดพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ยังคงตัวครับสุพรรณบุรีก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็คือว่าบวกเพิ่มขึ้นมาที่ หนึ่งร้อย นั่นเองครับอยุธยาก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท เท่าถือหรือ เจ็ดพันแปดร้อย บาทก็คือบวกขึ้นมา หนึ่งร้อย นะครับผมราชบุรีก็คือ เจ็ดพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย คงตัวกำแพงเพชรก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทคงตัว นครสวรรค์ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทคงตัว พิษณุโลก เจ็ดพันห้าร้อย บาทคงตัว เพชรบูรณ์ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทคงตัวนั่นเอง และก็อุตรดิตถ์ก็คือ เจ็ดพันหกร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทก็ยังคงตัวเหมือนกันนะครับผมก็ไปดูตารางของชนิดราคาอื่นๆกันบ้างนะครับว่าจะมีราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ดูตามตารางนี้เลยนะครับ